สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ Minotaur Chapter ครับ Chapter ที่เหล่า Ultramarine นั้นเกลียดแบบสุดไส้จริงๆเลย เรามาฟังกันครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และพวกเขาเนี่ยมีประวัติเป็นมายังไง Minotaur คือ chapter ที่ภักดีของ Imperium ครับทำงานให้โดยตรงกับ High Lord of Terra พวกเขาเป็น chapter ที่เต็มไปด้วยความลับและการบิดเบือนมากมาย เริ่มตั้งแต่ต้นกำเนิดของพวกเขาครับที่ชื่อของ Minotaur นี้ปรากฏอยู่ในช่วงของศตวรรษที่ 32 หรือหลังจาก Horus Heresy ครับมาได้พันกว่าปีเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่พวกเขาจะอยู่ในยุคนั้นครับ มีประวัติว่าทำงานร่วมกับ spacemarine chapter อื่นๆร่วมกันไปร่วมกันมาครับแล้วก็ได้ต่อสู้ในเหตุการณ์ของปราบกบฏโซล่าทว่าครับบันทึกเหตุการณ์นะครับก็กระโดดข้ามมาอีกทีนึงเลยว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆในศตวรรษที่ 36 ครับหรือที่รู้จักกันในช่วงของ Curse Founding ครั้งที่ 21 การปรากฏตัวของ Minotaur เป็นครั้งที่ 2 นี้ครับมีข้อมูลรองรับระดับหนึ่งครับว่ามีตัวตนจริงๆทว่าครับพวกเขากลับไม่เหมือนตัวตนในปัจจุบันที่เราทราบกันครับ Minotaur ในยุคนั้น เป็นยุคต้องสาปครับที่ลักษณะป่าเถื่อนและดุร้ายเป็นพิเศษเป็นพวก berserker ครับแต่ว่าใจดีครับพร้อมที่จะไปช่วยเหลือทุกที่ที่มีปัญหาแล้วก็ขอความช่วยเหลือเนี่ยพวกเขาจะไปทันทีครับไม่มีคำว่าแบบลังเลหรืออะไรทั้งนั้น มีตำหนิก็คือความดื้อครับไม่ยอมทำครับ มีตำหนิก็คือความดื้อไม่ยอมทำตามคำสั่งของสายบัญชาการอื่นๆครับแล้วก็บ้าคลั่งมากๆควบคุมตนเองไม่ค่อยได้เป็นอันตรายต่อทั้งคนรอบข้างทั้งมิตรและก็ศัตรู ถึงจะเป็น chapter ที่มีปัญหาจริงครับแต่พวกเขาเนี่ย ได้รับคุณงามความดีมากมายครับและชื่อเสียงไว้มากมายในฐานะของผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนที่ต้องการ แต่แล้วครับพวกเขาก็หายไปครับในศตวรรษที่ 38 ไปอย่างไร้ร่องรอยเลยไม่มีใครเลยครับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบันทึกเกี่ยวกับพวกเขาครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกบิดเบือนแล้วก็ปิดผนึกโดย High Lord of Terra ไปไม่มีใครครับได้สามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้การที่ทาง High Lord of Terra ครับทำการปิดผนึกบันทึกพวกนี้ครับทำให้ Inquisition ครับสาย Ordo Hereticus ครับร้อนใจว่าอาจจะมีการพยายามซ่องสุมกำลังเฉพาะของ High Lord จริงหรือไม่ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ก็ไม่สามารถเข้าไปดูหรือเปิดเผยความจริงใดๆได้เคยมี Inquisitor นะครับหลายคนเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปถึงข้อมูลตรงนี้ครับคือเหมือนจะถึงแล้วครับแต่ก็เสียชีวิตอย่างปริศนาครับจากการค้นหาความจริงนี้มาหลายร้อยปี แล้ว Minotaur ครับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงศตวรรษที่ 41 อย่างกระทันหันนี้ครับจากผู้สังเกตการก็พบว่า Minotaur ใหม่นี้มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเป็นอย่างมากถึงจะยังคงความดุร้ายและป่าเถื่อนเอาไว้ครับแต่เรื่องอื่นๆกลับเปลี่ยนไปมากกองกำลังมีระบบระเบียบแบบเหลือเชื่อ ความสามารถในการควบคุมตนเองที่ดีมากกว่าปกติ รู้จักการใช้ยุทธวิธีในการรบมากยิ่งขึ้น ความเปลี่ยนแปลงนี้ครับทำให้เกิดตั้งคำถามว่า minotaurs ณปัจจุบันนี้คือ minotaurs ตัวตนเดิมที่เคยมีอยู่หรือไม่ หรือคือสิ่งใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมา และนอกจากการเปลี่ยนแปลงจากข้างต้นแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของความจงรักภักดีครับที่มีต่อ High Lord of Terra เป็นอย่างมาก ก็คือว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมจะรับคำสั่งมาโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำนั้น จะเป็นสิ่งที่ผิดกฎเกณฑ์หรือว่าความถูกต้องใดๆของอิมพีเรียมเลยครับ ดังนั้นครับพวกเขาจึงถูกได้รับฉายาว่าลูกไล่ของ High Lord of Terra แต่แน่นอนว่านอกจากเรื่องของการที่ High Lord of Terra สั่งเนี่ยพวกเขาก็ยังตอบรับเรื่องของคำขอต่างๆนะแต่ส่วนใหญ่จะเลือกศึกที่เป็นศึกใหญ่ๆ พวกเขาครับเคยมีเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่งครับทำให้พวกเขาเนี่ยถูกตีตาว่าเป็น chapter ที่เลวร้ายมากๆ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่อูซีนครับ ที่ความจริงแล้วนะครับไม่เกี่ยวข้องกับ minotaurs เลยแม้แต่นิดเดียว พวกเขาครับถูกสั่งมาโดย High Lord of Terra เพื่อหยุดการสู้รบของ2 chapter ครับนั่นก็คือ Doom Warrior แล้วก็ Inceptor ครับซึ่งทั้ง2 chapter นี้ครับตีกันเองเพราะต้องการจะแบ่งแยกดินแดนครับที่เป็นสิทธิ์ของพวกเขาครับก็คือเขาสู้กันศึกมาแล้วแหละ เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนเขตแดนมันชนกัน แล้วเขาประมาณว่าเนี่ยเขตแดนนี้เขาจะตรงนี้กลายเป็นว่า2คนเนี่ยตีกันไปตีกันมาครับ ทาง High Lord of Terra ครับรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันจะวุ่นวายเกินไปแล้วนะนี่มันเหมือนแบบมันจะแย่งอำนาจกันทำไมเราแบ่งให้แล้วทำไมต้องมาแย่งกัน สุดท้ายแล้วครับเขาก็เลยบอกว่าส่ง minotaurs ไปจัดการทั้ง2 chapter นี้โดยกำลังพลทั้งหมดครับ 1,000 นาย ทาง Doom Warrior และ Inceptor ครับที่กำลังจะตีกันอยู่นะครับไม่ทันตั้งตัวครับจู่ๆก็ถูกโจมตีทันทีสูญเสียกำลังพลไปครับเกือบสิ้นทั้ง chapter ทั้งคู่เลย ความเลวร้ายครับนอกจากการที่สังหารเกือบทั้ง chapter แล้วนั่นก็คือว่าทำการยึดทรัพย์สินของผู้แพ้เกือบทั้งหมดครับตั้งแต่ยุทโธปกรณ์จนถึงยาน Battle Barge ครับและสมบัติทั้งหมดของทั้ง chapter ทั้งสองไปเกือบทั้งหมดแล้วกันใช้ว่าเกือบทั้งหมดแล้วกันครับ เมื่อข่าวนี้ครับแพร่งพรายไปถึง Ultramarine และลูกหลานของกาลิมานครับซึ่ง Inceptor เนี่ยคือลูกหลานของพวกเขา ก็เกิดข้อพิพาทขึ้นมาครับทาง Ultramarine สั่งห้ามไม่ให้ minotaurs ก้าวล้ำเข้ามาในเขตดินแดนปกครองของตนเองและ chapter ลูกเป็นอันขาด จะไม่เข้าร่วมสงครามด้วยหาก minotaurs มีส่วนร่วม เหล่าลูกหลานของกาลิมานต่างสาปส่งแล้วก็จองล้างจองผลาญ minotaurs มาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ และเมื่อใดมีโอกาสที่พวกเขาจะได้กลับไปล้างแค้นให้สาสม พวกเขาก็จะจัดให้ทันที นอกจากเหตุการณ์ที่ไปกระทืบ chapter ลูกของทางกาลิมานแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของการที่พูดเหยียดหยาม Chapter Master มาเนียสเคลกาครับแบบเปิดเผยต่อสาธารณะประมาณว่าดูถูกเลยนะครับ ยิ่งทำให้มีความโกรธแค้นมากขึ้นไปอีกครับ กลายเป็นว่า Ultramarine เนี่ยเกลียดเข้าไส้เลย ต่อมาพวกเขาก็มีส่วนร่วมในสงคราม Badab War ครับตามคำร้องขอของ Inquisitor Friend ครับพวกเขาเนี่ยมาแบบเต็ม chapter พร้อมกับยานรบจำนวนมากมายครับที่ทั้งยึดมาและก็มีอยู่ดั้งเดิมแล้วครับ เชื่อว่าเป็นของที่ยึดมาจาก chapter เล็กๆน้อยๆครับที่เป็น Renegade Marine หรือว่าพ่ายแพ้แต่พวกเขาแล้วก็ถูกยึดมา ในสงคราม Badab War ครับ Minotaur ได้ทำหน้าที่ได้ดีมากครับในฐานะของกองกำลังอิสระ แล้วก็มุ่งหน้าโจมตีไปยังจุดสำคัญต่างๆ ได้ดีมาก แสดงความโหดร้ายครับแล้วก็ป่าเถื่อนผ่านการโจมตีระยะประชิดที่รุนแรง จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาครับมีชื่อเสียงที่แย่ลงไปอีกครับ นั่นก็คือการไปปราบ Lamenters ครับที่เกือบจะทำลายทั้ง chapter ไปอีกครั้งหนึ่งครับ นอกจากการที่เกือบทำ chapter แตกแล้ว ยังทำการยึดยานพวกเขาครับไปหลายลำเหลือไว้เพียงแต่สิ่งที่ตนเองไม่ต้องการ ถอดยุทโธปกรณ์ของนักรบที่เสียชีวิตไปด้วย สิ่งนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคนตายอะไรประมาณนี้ การที่เหล่า minotaur ครับดูถูกหรือว่าเหยียดหยามคนตายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเชื่อว่านะครับ minotaur เนี่ยโกรธแค้นครับ Lamenter ที่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้อย่างสูสีครับทำให้สูญเสียกำลังพลไปมากมายครับเพียงเพื่อจัดการ chapter ที่มีกำลังพลน้อยกว่ามากอย่าง Lamenter ในช่วงท้ายของเหตุการณ์นี้นะครับก็คือว่า minotaur เนี่ยถูกลดประสิทธิภาพไปครับจากหัวหอกของการโจมตีกลายเป็นเพียงแค่ผู้ปกป้องเส้นทางขนส่งทรัพยากรย่อยแทนก็คือว่าหมดประสิทธิภาพในการเป็นแนวหน้าในการบุกอีกต่อไปเลย จากการแค่กับพนะ Lamenter เท่านั้นนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วก็ร่วมการโจมตีฐานที่มั่นสุดท้ายของแอสโตครอปิดฉากสงครามแล้วก็กลับบ้านไปพร้อมกับของ Lamenter มากมายครับโชคดีที่ด้วยเหตุผลบางอย่างครับคลังสมบัติของ Lamenter ไม่ถูกเปิดหรือปล้นไป อันนี้มันมีข้อมูลในของ Lamenter นะครับว่า Inquisition นะครับได้เข้าไปตรวจสอบในยานของ Lamenter ครับแล้วเขาเข้าไปในคลังนี้จริงๆนะ แล้วเขารู้สึกว่า เรื่องนี้เราขอไม่พูดถึงละกันเขาขอปิดเอาไว้ก็คือปิดผนึกไว้เลยไม่ให้ใครไปยุ่งตรงนี้แล้วก็มอบคืนให้อันนี้ไม่มีใครอธิบายว่าเขาไปเจออะไรกันมา เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายของศตวรรษที่ 41 ครับ minotaur มีส่วนร่วมในการไล่ล่าพวก Night Reaper ครับเป็น chapter ที่ renegade ครับจนเกือบสิ้นไป แต่ก็ไม่สามารถกำจัดไปได้ทั้งหมด ไม่นานนะครับ minotaur ก็พบว่าตนเองต้องตกอยู่ในสงคราม Ophion War ครับปะทะกับพวก Necron ที่ทำให้พวกเขาครับรู้ซึ้งถึงภัยร้ายนอกกาแล็กซี่นี้อย่างถ่องแท้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้สู้กับพวก spacemarine เท่านั้นแล้ว ต้องปรับตัวแล้วก็ต่อสู้กับพวกตัวอื่นๆที่ไม่ใช่มนุษย์ แล้วก็สูญเสียเขตแดน Ophius Sector ไปครับง่ายๆก็คือว่าแพ้นั่นแหละครับถึงจะชนะสงคราม แต่ก็แพ้ในเรื่องของการปกครองดินแดนได้ เมื่อ Great Rift เปิดออกครับ minotaur ต้องปะทะเข้ากับกองกำลังของ Death Guard ครับถึงการต่อสู้ครั้งนี้จะได้รับชัยชนะ gene seed ของพวกเขาครับที่เก็บสำรองเอาไว้ถูกปนเปื้อนด้วยพลังของเนอร์เกิลจนหมดครับจนต้องทำลายทิ้งส่งผลให้ chapter ครับไม่สามารถที่จะฟื้นตัวเองได้ครับจากเดิมที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการฟื้นฟู จึงต้องถอยกลับมาเทราแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากแมคคานิคัสเพื่อนำ gene seed ที่บริสุทธิ์เนี่ยมาฟื้นฟู chapter ใหม่ครั้งหนึ่ง การกลับมายังเทรานะครับทำให้ minotaur เนี่ยได้รับ Primaris Marine ครับเป็น chapter แรกๆแล้วก็ฟื้นฟู chapter อย่างรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริงแล้วครับมันมีเรื่องที่ทับซ้อนอยู่ครับที่หลังจากที่ต่อสู้กับเดดการ์ดแล้วพวกเขาเนี่ยควรจะไปที่ดาวอังคารไม่ได้จะมาเทราครับเขามาเทราเพราะเป็นคำสั่งของทาง High Lord of Terra ครับที่ต้องการให้พวกเขามาที่นี่มันคือเหตุการณ์ที่เกิดการกบฏบนเทรานั่นเองครับเป็นกลุ่มของเฮกซาซี่ครับเป็นผู้ที่สูญเสียอำนาจและก็ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของรูเบเต้กาลิมานครับณเหตุการณ์นี้ครับคือการที่กลุ่มเนี่ย เฮกคาซี่ทำการยึดอำนาจแล้วก็ใช้เส้นสายภายในครับในขณะที่กาลิมานเนี่ยออกไปทำศึกอินโดมิทัสครูเสดพวกเขาครับประสบความสำเร็จในการยึดครองเทราได้แล้วก็พยายามจะย้อนกลับระบบการปกครองให้เป็นแบบเดิมอย่างที่ของตัวเองเนี่ยต้องการ แล้วยังคิดการไกลครับหมายจะยึดอำนาจในอิมพีเรียมกลับมาเป็นของตนเองทั้งหมดทว่าครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นกลลวงของกาลิมานครับที่รู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาจะต้องมีผู้ต่อต้านอย่างแน่นอนที่ไม่ละเลิกหรือว่ายอมสละอำนาจไป พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่ออำนาจ นี่คือการล่อเสือออกจากถ้ำหนึ่งในผู้บงการแล้วก็ปฏิบัติการอยู่เบื้องหลังคือ Grand Master of Assassin f a d e x ครับที่ทำทีว่าเข้าข้างกับพวกเฮคาซี่ครับแต่แท้จริงแล้วครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อทำการเปิดเผยตัวตนเหล่าผู้สมร่วมคิดทั้งหมดให้ออกมาได้ที่โล่งครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเมื่อรูเบเต้กาลิมานครับทำการไปปฏิวัติเนี่ยมันมีคนที่หลบซ่อนอยู่แล้วก็ออไปเพื่อที่ว่าจะรักษาอำนาจใช่ไหมแต่พอกาลิมานไม่อยู่เนี่ยมันต้องหาคนที่จะมาหยิบพวกนี้ออกมาให้ได้นั่นก็คือ Grand Master of Assassin Fadek นั่นเองนะครับเขาจัดการเรื่องนี้ให้ ก็กลายเป็นว่า minotaurs เนี่ยมานะครับตามคำสั่งพวกนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้เจ้านายที่เป็น High Lord of Terra พวกนี้เนี่ยอดีตเจ้านายแล้วกันพวกนี้ครับคือคนทรยศที่เห็นแก่ตัวไม่ได้สนใจเรื่องของความปลอดภัยของอิมพีเรียมเลยแม้แต่น้อยทว่าครับด้วยความซื่อสัตย์แบบไม่ลืมหูลืมตาครับพวกเขาก็ปะทะเข้ากับคัสโตดิและก็ Sister of Silence ครับจนเจ็บหนักจากความพยายามป้องกันเหล่า High Lord of Terra จากการลอบสังหารครับซึ่งตัวของ Grand Master Assassin Fadex ครับสั่งการให้มือสังหารเนี่ยลงมือปลิดชีพทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการกบฏนี้ทันทีเป็นอันจบกบฏเทราเหล่า minotaurs ครับมาได้สติแล้วก็ยอมทำตามคำสั่งครับหลังจาก High Lord of Terra ฝ่ายภักดีเข้ามาควบคุมสถานการณ์ครับแจกแจงความจริงต่อพวกเขาแล้วก็บอกให้ถอยกลับไปและโฟกัสกับการฟื้นฟู chapter ซะ minotaurs จึงได้ทำการฟื้นฟู chapter อย่างเต็มที่ครับแล้วก็พร้อมกำลังพลเรียบร้อยกลับเข้าสู่สงครามในการปกป้องอิมพีเรียมอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าผมว่าตรงเนี้ยตัว minotaurs ครับเริ่มที่จะสูญเสียฐานอำนาจหรือว่าฐานสนับสนุนของทาง High Lord of Terra ไปแล้วเพราะว่าชุดเดิมเนี่ยมันไปหมดแล้วไง ถ้าใครฟังดีๆครับจะสังเกตได้ว่า minotaurs นั้นฟื้นตัวเร็วมากเป็นพิเศษครับทั้งที่เป็น Fleet-based chapter ครับที่ไม่มีดาวบ้านเกิดแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังพลหรือยุทโธปกรณ์ครับพวกเขาเนี่ยจะสามารถหามาใหม่ได้ในเวลาไม่นานนัก แตกต่างจาก chapter อื่นๆครับที่ใช้เวลายาวนานมากกว่า เรื่องของกำลังพลนี้ครับมีผู้สังเกตการเข้าไปพบว่า Apothecary ของ Minotaur ครับมีวิธีการเร่งกระบวนการการสร้างที่ไม่เหมือนใครครับนั่นก็คือมุ่งเน้นเรื่องของการทำแบบจิตวิทยาหรือว่ากระบวนการล้างสมองครับที่ใช้อย่างหนักมากร่วมด้วยการผ่าตัดสมองครับเพื่อให้พร้อมต่อการรบอย่างรวดเร็วว่ากันว่าตั้งแต่ Chapter Master จนถึง marine ทั่วไปครับผ่านกระบวนการล้างสมองหมดแล้วปลูกถ่ายความทรงจำจนสำเร็จกำหนดบทบาทแล้วก็ลักษณะนิสัยทั้งหมดเลย จึงทำให้พวกเขาครับพร้อมต่อการรบเสมอแล้วก็สร้างกำลังพลได้อย่างรวดเร็ว ทางด้านยุทโธปกรณ์ของพวกเขาครับก็จะมีเกราะ Mark 8แล้วก็ Mark 3ครับที่ผ่านการปรับแต่งพิเศษมาแล้วไว้จำนวนมาก ร่วมด้วยเกราะ Terminator ที่มากพอจะทำให้ทั้ง company ที่1เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกนาย นอกจากเกราะรุ่นของอินโดมิทัสแล้วนะครับยังมีเกราะโบราณอย่างทาทารอสแล้วก็อาโคนักครับที่หาได้ยากครับมาครอบครองเอาไว้ด้วย มียานเกราะอย่างวินดิเคเตอร์และก็พรีเดเตอร์จำนวนมาก ฝูงยานสตอร์มอีเกิล gunship แล้วก็ยานเกราะหนักสปาร์ตันแอสซอลแทงครับที่เป็นรูปแบบหายากของแลนเดอร์ทั้งหมดนี้ครับเชื่อว่าที่พวกเขามีได้ขนาดนี้ก็คือว่าเป็นการสนับสนุนจาก High Lord of Terra ครับที่ใช้อิทธิพลในการขอทรัพยากรผ่านช่องทางพิเศษมาให้กับ Minotaur นี่ยังไม่นับเรื่องของอุปกรณ์ครับที่ยึดจาก chapter อื่นๆอีกมากมายครับรวมถึงสมบัติด้วย แต่ไม่มีประวัตินะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้นำมันออกมาใช้มากขนาดไหน หรือว่าได้ทำการปรับเปลี่ยนแล้วจนจำไม่ได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ครับมันมีข้อพิพาทที่น่าคิดเหมือนกันว่า การที่ High Lord of Terra ทำแบบนี้ให้ยุทโธปกรณ์ที่หายากและของดีๆให้กับ Minotaur หมดเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาต้องการจะติดอาวุธพวกนี้ให้แข็งแกร่งกว่า spacemarine ทั่วไป ฟื้นฟูได้รวดเร็ว จะได้สามารถต่อสู้กับพวก spacemarine ทุกๆ chapter ได้อย่างรวดเร็ว ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันใช่ไหมอีกหนึ่งลักษณะของ Minotaur ครับก็คือว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ยอมแบ่งกองกำลังออกเป็นอันขาดครับทุกครั้งที่ chapter นี้ครับจะต้องต่อสู้เนี่ยจะไปกันทั้งหมดครับไม่มีการแบ่งแยก และไม่รับภารกิจที่เล็กน้อยครับไม่สมกับกองกำลังของตนเอง ในการรบครับเหล่า Minotaur ใช้งานหน่วยสอดแนมเพื่อหาข้อมูลการรบมากเป็นพิเศษครับแสดงออกถึงอาการวิตกกังวลถึงบางสิ่งบางอย่าง นี่ถือว่าเป็นตำหนิของพวกเขานะครับที่เกิดขึ้นกับ Minotaur ได้ คือ Minotaur ครับไม่ได้มี gene seed ที่ปกติเหมือนกับ chapter อื่นครับพวกเขามี gene seed ประเภท chimeric ครับหรือว่าประเภทที่ผสมนำเอาจากหลาย chapter เนี่ยมารวมตัวกันครับจนไม่ทราบว่ามาจากที่ใดบ้าง การกระทำนี้นะครับ ถือว่าเป็นการกระทำที่นอกรีตเป็นอย่างมากครับ จึงไม่แปลกเลยว่าทำไม gene seed ของพวกเขาครับจึงสามารถหาความเข้ากันได้ง่ายทว่าครับพวกเขาไม่ใช่ทหารที่สมบูรณ์แบบ จุดด้อยครับก็มีเช่นเดียวกัน นั่นก็คือว่ามีความหม่นหมองของพวกเขาครับแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนราวกับเป็นแค่เครื่องมือที่ถูกใช้งานเท่านั้น และความหมกมุ่นครับต่อการป้องกันภายในที่ถึงขั้นหวาดระแวงเป็นพิเศษนี่ผมบอกไปว่าเขาเนี่ยเหมือนระหวาดระแวงบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ที่ก็ไม่แปลกเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความลับมากมายครับที่ปกปิดเอาไว้ ตัว gene seed เนี่ย จริงๆแล้วครับเขาเชื่อว่าก็คือของ Minotaur ดั้งเดิมนั่นแหละมีอาการคลั่งแต่ว่าลดอาการคลั่งได้ด้วยการล้างสมองครับก็คือยุติแล้วก็มีวิธีการของ High Lord of Terra สักอย่างเลยครับที่เกี่ยวกับการล้างสมองเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถควบคุมได้ง่ายหรือว่ามี keyword ต่างๆถ้าใครฟังเรื่องของสงครามเย็นใช่ไหมมันจะมีเรื่องของการที่ใช้ keyword เพื่อที่จะสั่ง Sleeper Agent อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับว่าน่าจะเป็นแนวๆนั้น อีกเรื่องหนึ่งครับที่ดูแล้วแปลกประหลาดนั่นก็คือทางด้านของ Dreadnought ครับ Dreadnought ของ chapter นี้ครับถูกเรียกว่า Hecaton Dreadnought ครับเป็น Contemptor Dreadnought ครับที่หาได้ยากมากครับแล้วก็ไม่ค่อยมีผลิตแล้วซึ่งทาง Mechanicus เนี่ยเขาอ้างว่าไม่สามารถผลิตแล้วได้ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับถ้าคุณสามารถผลิต10เครื่องให้กับทาง Minotaur ได้แสดงว่าคุณมี pattern ในการสร้างมันอีกได้เรื่อยๆแต่เขาไม่ยอมทำฉะนั้นครับเป็นไปได้ว่าพวกเขาเนี่ยมีเส้นสายในการทำพวกนี้หรือมี pattern ในการทำด้วยซ้ำ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะได้ Contemptor Dreadnought มาครับ pattern ที่โบราณแล้วก็เป็นอะไรที่มีเกียรติสุดๆเลย เขากลับปฏิบัติกับ Dreadnought ไม่เหมือนกับพวกคนอื่นเลยครับพวกนี้ไม่ได้รับการเคารพเป็นวีรบุรุษแต่อย่างใดครับถูกมองอย่างเย็นชาครับว่าเป็นแค่เครื่องจักรสงครามทั่วๆไปเท่านั้นคือไม่มีการแบบเคารพเรื่องนั้นว่าโอ้นี่คือวีรบุรุษของ chapter ไม่ครับ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดทุกคนคือนักรบเครื่องจักรสงครามเท่านั้นคุณคือหุ่นยนต์คุณก็คือหุ่นยนต์ในการต่อสู้ก็แค่นั้นเองอันนี้เป็นอะไรที่ดูหดหู่นิดนึงเนาะต้องบอกไว้ก่อนว่าทาง Minotaur เนี่ยเขามีความหดหู่ค่อนข้างมากโชคร้ายไหมยังไม่โชคร้ายครับถือว่าก็เป็นการปรับแต่งที่แปลกๆเหมือนกัน ประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่าตัวตนของ Chapter Master Asterion Moloch ครับมีประวัติการตายถึง7ครั้งครับแต่ก็กลับมาได้ทุกครั้งซึ่งหากเรานำเรื่องทั้งหมดแล้วครับมารวมกันเนี่ยมันจะสามารถบอกได้ว่าเป็นไปได้ไหมว่า Asterion Moloch นี้เป็นเพียงแค่ชื่อครับชื่อของ Chapter Master เฉยๆแต่ตัวตนที่แท้จริงเนี่ยคนที่เป็นตัวตนจริงๆครับผ่านการผลัดเปลี่ยนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับผ่านการปลูกถ่ายความทรงจำของ Chapter Master คนก่อนหน้าเพื่อให้คนต่อไปครับสามารถทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ เรื่องนี้ไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใดครับเพียงแต่เป็นข้อสงสัยแล้วก็ตัวตนของมอลล็อกครับที่แข็งแกร่งเกินกว่าปกติครับเขาเนี่ยจะสามารถเอาชนะความตายได้ถึง7ครั้งเลยเหรอ ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าเรามาหาคำตอบในคลิปหน้ากันนะครับว่า Asterion Moloch แล้วสรุปแล้วเขาเป็นใครกันแน่แล้วมีประวัติยังไงกันบ้างเรามาฟังกันในคลิปหน้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของทาง Minotaur ทั้งหมดนะครับที่ผมหามาให้ได้แล้วก็ช่วงท้ายนี้ผมขอฝากร้านหน่อยละกันครับเป็นร้านของผมเองชื่อ Roegen Hobby ครับสามารถค้นหาได้ใน Facebook ได้เลยรับทำหมวกทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Space Marine หรือว่าของอื่นๆก็ได้หมดเลยหน้ากากก็ทำได้เช่นกันนะครับทักผ่านแชทเพจมาได้เลยแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องก็สามารถ donate ผ่านทาง Super Chat หรือว่าติดต่อทางเพจได้เลยนะครับว่าอยากสนับสนุนทางไหนก็ทักกันมาได้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็ฝากร้านด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย